สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ครัวหร่อยเองครับ วันนี้จะพามาทำของอร่อยอีกแล้วครับ ไปได้ผัดผักรวมมัดถุงมานะครับ จากตลาดครับ ได้มาถุงหนึ่งกับหมูจำนวนหนึ่งครับ วันนี้เราจะมาทำของอร่อยครับ ผัดผักรวม มัดถุงใส่หมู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  <laughs> ในคลิปนะครับจะเป็นการผัดพริกกระเทียมนะครับ ให้หอมแล้วนะครับ จากนั้นเติมเนื้อหมูลงไปครับ ใครมีเนื้อไก่ก็ใส่เนื้อไก่นะครับ ใครมีเนื้อวัวก็ใส่เนื้อวัวนะครับ ใครมีอะไรก็ใส่อันนั้นลงไปนะครับ นี่นะครับ ผัดให้หอมแล้วนะครับ ให้หมูสุกนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปนิดนึงครับ เพื่อให้มันคลุกคลิกนะครับ พอจะมีน้ำคลุกข้าวกินจะได้อร่อยอร่อยครับ ใครที่ชอบกินแห้งก็ไม่ต้องไปใส่นะครับ เดี๋ยวจะไม่อร่อยนะครับ เรามาทำแบบตามที่เราชอบนะครับ จากนั้นทำการปรุงเครื่องครับ ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ เครื่องปรุงนี้ถ้าเรามีอะไรเราก็ใส่นะครับ ใครไม่ชอบใส่อะไรก็ไม่ต้องไปใส่นะครับ เราทำแบบกินเองนะครับ กินเองเราปรุงเองนะครับ ปรุงแบบที่เราชอบนะครับ หน้าตาสีสันนะครับ มันจะออกมาแบบไหนก็อร่อยเหมือนเดิมครับ น้ำตาลหมดครับ เหลือแต่น้ำตาลถุงนะครับ ที่แถมกับก๋วยเตี๋ยวนะครับ เอามาใส่นะครับ <laughs> ยังไม่ได้ไปซื้อนะครับ น้ำตาลนะครับ ลืมซื้อครับ <laughs> ลืมเช็คเครื่องปรุงนะครับ ทำการผัดโคเลโคเลลงไปครับ จากนั้นก็เติมผงนัวครับ หรือผงชูรสครับ เหยาะๆเอานะครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ นิดหน่อยครับ ให้แต่มีกลิ่นนะครับ นี่นะครับ เริ่มเดือดแล้วครับ หมูเริ่มสุกแล้วครับ ขาดไม่ได้เลยครับสำหรับผมนะครับ น้ำมันหอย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  <laughs> จากนั้นก็ทำการผัดโคเลโคเลนะครับ ตัวเนื้อหมูนะครับ ให้มันดูดเครื่องปรุงเข้าไปนะครับ ไม่รู้ดูดจริงหรือเปล่า <laughs> ผัดต่อไปเลยครับ โคเลโคเลต่อไปครับ โอ้ดูสีสันนะครับ สีสันมันจะออกแบบไหนไม่รู้ครับเนี่ย ออกแบบน้ำตาลน้ำตาลนะครับ แล้วก็น้ำเยอะๆชิมนะครับ รสชาติ ขาดอะไรเนาะคิดไม่ออกครับ ขาดอะไรก็เติมมันนั้นครับ รสชาติที่เราชอบนะครับสำหรับผมขาดน้ำตาลครับ เมื่อกี้ใส่น้ำตาลไปเหมือนกับหนึ่งช้อนนะครับ ก็ใส่เพิ่มอีกหนึ่งถุงนะครับ ถุงเล็กนะครับ ถุงก๋วยเตี๋ยวครับ เป็นน้ำตาลที่เหลือจากการกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ เราก็เอามาใส่ครับ มันใช้ได้ครับ ไม่เสียแน่นอนครับ จากนั้นนะครับ นี่เลยครับ ใส่ผักลงไปครับ เป็นผักรวมมัดถุงนะครับ ที่เราไปซื้อมาจากตลาดนะครับ ลวกเสร็จลวกก่อนนะครับ ลวกเสร็จปุ๊บนะครับ ก็พักทิ้งไว้ก่อนครับ แล้วก็มาตักใส่ตัวหมูนะครับ ที่เราผัดจนสุกแล้วครับ แล้วก็ทำการโคเลโคเลครับนี่ครับ โอ้สีสันครับน่ากินมากเลยครับ อร่อยครับผมชอบนะครับ รสชาติอาหารที่เราทำเองนะครับ นี่ครับทำการผัดโคเลโคเลไปเลยครับ ผัดผัดคนๆไปเรื่อยๆครับ ให้ตัวน้ำผัดนะครับ หรือว่าตัวน้ำซอสหรือว่าเครื่องปรุงนะครับของเรานะครับ ให้มันเข้ากับตัวผัดด้วยนะครับ เสร็จแล้วครับ ตักใส่จานครับนี่ครับ โอ้สีสันครับ ผักก็ชิ้นใหญ่ๆนะครับ ไม่ต้องไปหั่นนะครับ กินแบบนี้ครับ <laughs> อร่อยครับ